เป้าหมายต่อไป ของพรรคเพื่อไทย เราต้องแลนสไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐทุกสิ่งที่ ได้กล่าวมาข้างต้นจึงจะเป็นจริงได้ขอบคุณค่ะ
การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ยังเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมั่นใจในกระแสความนิยมที่มีต่อในหลายภูมิภาคเช่นเดียวกับกระแสอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่อยู่ในลำดับต้นๆเช่นเดียวกันโดยตัวเลขที่ทักษิณชินวัตรตั้งเป้าว่าต้องไปถึงแลนสไลด์อยู่ที่สามร้อยสิบที่นั่งขึ้นไปเพื่อต่อสู้กับเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนในการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะสิ่งที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศไว้บนเวทีประชุมใหญ่ของพรรคครั้งล่าสุดว่าหมุดหมายแรกพรรคต้องได้สสมากกว่าสองร้อยห้าสิบที่นั่งขึ้นไปเพื่อวางแนวทางเอาชนะสวสองร้อยห้าสิบคนและมั่นใจว่าเพื่อไทยผ่านจุดสองร้อยห้าสิบเสียงมาแล้วหมุดหมายที่สองพรรคเพื่อไทยต้องได้อำนาจจากประชาชนโดยได้สสสามร้อยสิบที่นั่งขึ้นไปที่สำคัญแพทองธารก็ได้ตอกย้ำเป้าหมายสามร้อยสิบที่นั่งเพื่อไปสู่การเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุดและไม่ถูกล้มโดยกลุ่มสวได้ที่ผ่านมาหากย้อนไปดูตัวเลขประวัติศาสตร์พรรคตระกูลชินวัตรในสนามการเลือกตั้งมีเพียงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เท่านั้นที่พรรคไทยรักไทยได้สสเข้าสภามากถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กระแสความนิยมส่งไปถึงทักษิณที่สามารถรวบรวมทุกกลุ่มการเมืองเข้ามาอยู่ภายในพรรคเดียวกันได้สำเร็จ และหากแยกคะแนนเลือกตั้งใหญ่ในแต่ละครั้งก็พบว่าตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยจนถึงพรรคเพื่อไทยมีจำนวนสสแบบแบ่งได้ดังนี้เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทย สองร้อยสี่สิบแปด ที่นั่งได้ สิบเอ็ดจุดหก ล้านคะแนน เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พรรคไทยรักไทยได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งได้ สิบแปดจุดเก้า ล้านคะแนนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคพลังประชาชน สองร้อยสามสิบสาม ที่นั่งได้ สิบสองจุดสาม ล้านคะแนนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทย สองร้อยหกสิบห้า ที่นั่งได้ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านคะแนนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่นั่งได้ เจ็ดจุดแปด ล้านคะแนน สำหรับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยคาดหวังตัวเลขสสไว้ สามร้อยสิบ ที่นั่ง แบ่งเป็นสสเขต สองร้อยหกสิบ ที่นั่ง และสสบัญชีรายชื่อ ห้าสิบ ที่นั่ง โดยเฉพาะต้องได้คะแนนรวมทั้งประเทศอย่างน้อย สิบเจ็ดล้านห้าแสนเสียง เพื่อปลุกกระแสซูเปอร์แลนด์สไลด์ให้สำเร็จ ดังนั้นหลายฝ่ายกำลังจับตาไปที่กลยุทธ์ที่กำลังยกระดับไปสู่เป้าหมายซูเปอร์แลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ กับเดิมพันเก้าอี้สสที่ยอดภูเขามากถึง สามร้อยสิบ ที่นั่ง